มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดกำหนดการวันไหลชลบุรีเล่นน้ำยาวๆ 9-23 เมษายนนี้ เปิดกำหนดการวันไหลชลบุรีค่ะ วันที่ 6 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาเพจที่ใช้ชื่อว่าที่นี่ชลบุรี ได้โพสต์กำหนดการวันไหลสงกรานต์ของจังหวัดชลบุรีหลังอั้นมานานกว่า 3 ปีนะคะ โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าชลบุรีเตรียมเล่นน้ำสงกรานต์กันยาวๆ งานวันไหลชลบุรี 2566 9 เมษายน วันไหลบ่อวิน สะพาน 4 13 เมษายน ประเพณีสงกรานต์เมืองชลบุรี 14 เมษายน วันไหลพนัสนิคม 15 เมษายน วันไหลเกาะโพ 16 และ 17 เมษายน วันไหลบางแสน 18 เมษายน วันไหลนาเกลือ วันไหลบางพระ วันไหลเกาะสีชัง 19 เมษายน วันไหลพัทยา 20 เมษายน วันไหลบางสะเล 23 เมษายน วันไหลบ้านบึง เปิดกำหนดการวันไหลชลบุรีเล่นน้ำกันยาวๆ 9-23 เมษายนนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ